น่ามาเนาะพรุ่งนี้กฐิน พรุ่งนี้เขาจะมีกฐินกันค่ะทุกคน วันนี้เขามีลอยกระทงกันใช่ไหมลูก
ใช่
วันนี้มีลอยกระทง
วันนี้มีลอยกระทง เออพรุ่งนี้กฐินสามัคคี
อืม
ภาคเหนือนอร์เวย์อเมริกา
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Miki คนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้นะคะ เรามาธุระที่ เอ บี คิว นะคะ เราก็เลยแวะมาที่วัดนะคะ พอดีเขามี ทอดกฐินสามัคคีนะคะ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะมีวัดอยู่แทบทุกรัฐเลยนะคะ ยิ่งถ้ารัฐไหนที่หรือเมืองไหนนะคะ ที่มีคนไทยอยู่เยอะๆเนี่ย คือวัดนั้นก็จะแบบใหญ่แล้วก็จะมีการจัด งานบุญหรืออะไรต่างๆแบบนี้ค่ะเยอะแล้วก็บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยนะคะ ที่มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็ทำให้ เราได้ได้ทำบุญนะคะ แล้วก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของเรานะคะ วันนี้นะคะที่วัดก็จะมีลอยกระทงช่วงเย็นนะคะ แล้วก็ วัน วัน เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ก็จะมีการตักบาตรนะคะ แล้วก็มีทอดกฐินสามัคคีนะคะ เราก็เลยได้โอกาสกับน้องจัสมินนะคะ มาทำบุญนะคะ แล้วก็ร่วม ทำบุญกฐินนะคะ กับคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ได้มาทำบุญเนาะ ได้มาไหว้พระนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ไทยเลยเนาะ เขาทำเหมือนที่ไทยเลยค่ะ คนไทยก็จะมารวมกัน แล้วก็มาช่วยกัน ทำอาหารมาเลี้ยงบ้าง มาจัดงานนะคะที่วัด วันนี้เรามา เรามางานพรีกฐิน เรียกว่าพรีกฐิน
พีกฐิน อืมคืนนี้ลอยกระทง
คืนนี้เขามีลอยกระทง แล้วพรุ่งนี้เขาจะมี กฐินกันค่ะเขาก็จะมีใส่บาตร
กฐินทอดผ้าป่า กฐินสามัคคีสิใช่ไหม
เสียดายอ่ะ อืมพรุ่งนี้เราแบบมาพรุ่งนี้เนาะ
เออ เขาเข็นกล้วยมาหรือเปล่าแม่
ไม่รู้ดิ
เราก็มานั่งยำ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 กิน
นี่เราก็มานั่งเขาก็มีอาหารให้ทาน แล้วเราก็หยอดตู้บริจาค ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงลอยกระทงที่ชื่อ everybody come อะไรอย่างกัน ทำไมเขาจัดเร็วจังเลยเนาะเขาคงจัดพร้อมแบบ กฐิน ใช่เขาจะเข้าไปในสุสานแล้วก็แบบกินเลี้ยงกัน แล้วก็มีดอกอะไรเงี้ยวางของเม็กซิโกจริงๆอ่ะเขาจะไปสุสานกัน
อ่า
แม่อันนั้นเขาทำเป็น small altar น่ารักมากเลย
คืออะไร
คนนั้นอ่ะไปดูดิเขาเขาแบบดูดูดู
คืออะไร
small อันเนี้ยเขาเรียกว่า altar สีแดงๆเงี้ยส้มๆเงี้ยเขาเรียกว่า altar ที่เขาไว้วางแบบขนมปังวางรูปคนอะไรเงี้ยเขาทำเป็นอันเล็กๆดูดิ
อ่า อ๋อ อืมอืม
เห็นไหม
ดูดนตรีดีกว่า
ถ้าใครที่ดูเรื่องโคโค่ก็คืออันเนี้ยคือเทศกาลที่จัดในโคโค่เรื่องโคโค่ เอ่อ กีตาร์อันใหญ่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรของลุงเรืองแสงด้วย สาย
ทำบุญที่วัดที่ เอ บี คิว เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขับรถกลับซานตาเฟ เราก็เลยมาที่พลาซ่านะคะ วันนี้เขามีงาน เอ่อ เขาเรียกว่า Day of the Dead นะคะ ก็คือเป็นวันที่คนเม็กซิโกอะค่ะ เขาเชื่อว่าวันนี้คนที่ล่วงลับไปแล้วอะค่ะ
น้องคนนั้นที่แม่หนูพูด
เขาก็จะกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ แล้วก็มาเฉลิมฉลองกับคนที่มีชีวิตอยู่
อ๋อ
ซึ่งถือว่า มันเป็นวันที่ทุกคนเฉลิมฉลองแล้วก็มีความสุขนะคะ เขาจะตั้งแท่นที่สีสีส้มๆอะค่ะ
ใช่ไหม Dia de Muertos
ไว้ เอ่ อ เอาแล้วก็เอารูปของคนที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็มีขนมปังวางไว้ให้เหมือนให้เฉลิมฉลองทานด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นประเพณีของคนเม็กซิโกนะคะ คือเขาก็จะแต่งหน้านะคะ ให้เหมือนเป็นกะโหลกผีอะค่ะ แล้วก็เดินไปเดินมานะคะ ซึ่งวัน Day of the Dead ของคนเม็กซิโกเนี่ย ไม่ใช่วันฮาโลวีนของคน ยุโรปนะคะ เป็นคนละวันกันนะคะ แต่ว่า Day of the Dead เนี่ยเขาจะจัดช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ เอ่อ สามสิบเอ็ด ตุลาถึงวันที่สอง มันจะ ใกล้ๆวันเดียวกันกับวันฮาโลวีนนะคะ คือบางคนก็จะเข้าใจผิดว่ามัน มันคือวันฮาโลวีน แต่ไม่ใช่นะคะ มันเป็นวัน Day of the Dead ของคนเม็กซิโกนะคะ
ดูบรรยากาศซานตาเฟ คือตอนนี้ปวดฉี่ละ ป่ะ กลับบ้าน
เด็ก สกูตเตอร์ เดินเล่นกันสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องจัสมินมีปาร์ตี้ที่โรงเรียนนะคะ ช่วงเย็นนะคะ
ผิดซอยเข้าผิด
เดี๋ยวแม่ จะ เอ่อ แม่มิกิก็จะไปแต่งหน้าให้น้องจัสมินที่บ้านนะคะ อุ้ยโบเหมือนที่ร้านเราเลยอะ เหมือนที่ร้านเราเลย
โบอะไร
เนี่ยออนิกซ์ อืม เหมือนเลยเนาะ
สปายสปายถ่ายให้ daddy แม่ดูแม่ดูไหมแม่ดูไหม
ฮะ เอ้ยเหมือนเลย
สปายสปายถ่ายให้ daddy ลง
<laughs>
ฝึกข่าวฝึกข่าว
เหมือนเลยอะ
ดูโฮม Where can I throw? Over there? Right there? ไม่ลง
No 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 to kiss someone ปั่นไม่ได้ไม่ได้ แค่โยนใกล้ๆแค่นี้พอลูก
Yeah.
<laughs>
Good job! Wow! Good boy!
วันนี้นะคะน้องจัสมินเขามีงานปาร์ตี้ที่โรงเรียนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่แม่มิกิก็จะแต่งหน้าให้น้องจัสมิน เพราะว่าทุกครั้งเวลาน้องเขามีงานที่โรงเรียนมีปาร์ตี้อะไรเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็จะเป็นคนแต่งหน้าให้เขาเนาะ เพราะว่าที่นี่นะคะก็ ถ้าไปจ้างเขาแต่งหน้าก็แพงนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยมี ร้านรับแต่งหน้าคือคิวจะยาวแล้วก็ต้องไปจองเนาะ เอามา
อะไร แม่ต้องเปิดไฟไหมอะ
ต้องเปิดสิลูก
เนี่ยอันเนี้ยใช่ไหมที่แม่บอกว่ามันผิดสีอะ
เอออะไรวะเนี่ย
ที่มันที่แม่บอกมันขาวไปอะ
ใช่ สีเดียวกันไหมเบอร์เดียวกันไหม
เบอร์อะไรอันนั้นอะอันนี้สอง N อะ neutral
ไอ เอส ไอ เอส เบอร์อะไร คือเป็นเป็นแป้งของ Dior แล้วเราซื้อมาจากที่ไทยแล้วก็
นี่ศูนย์สองศูนย์
เช่าเหมือนกันสีสีเดียวกันไหม ศูนย์สองศูนย์กับอะไร
กับอันนั้นศูนย์สอง อันนี้สอง N neutral
อืม ซื้อสีมาแบบเหมือนมันจะ มันก็ไม่ผิดหรอกแต่พอดีเราหน้าเราค้ำลงไง อ่ะมาใส่แว่นกัน เนี่ยซื้ออันนี้ก็ซื้อให้น้องจัสมินของ Dior ตุ้ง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 
แล้ว แล้วหนูก็แต่งหน้าเป็นด้วยนะ
เอามาทาเอาต้องสีนี้
แต่งหน้าแนวไหนอะ
ซี เอ ของน้องป่านน้ำสีของน้องจัสมินต้องสีแบบ
เออ วันนี้จะแต่งแนวไหน
แต่งแนวไหนจะเอาแบบไหนล่ะสีส้มไหม แต่งแนวไหนวิ่งวิ่ง
อืม วิงวิงอะแล้วก็ติดใต้ตาแบบให้มันขาวๆนึกออกไหม
ดูสิ เอาวิ่งวิ่งเหรอ กลางคืนเอาวิ่งวิ่งอ่ะ ตานี่ก่อน
อืมมัน
ผมเนี่ยผมเนี่ยมันจะมัน
หนูหนีมันไปแล้วนะมันยังไม่
มันนี่ไงมันเป็นเส้นเล็กๆเนี่ย
ก็เส้นเล็กๆมันหนีไม่ไปอ่ะต้อง
ต้องที่คาดผม
เอาที่คาดผมนะ
เอาไว้เวลาเอามือจับไว้มือจับไว้
แม่หนูเอาที่คาดผมนะ
โอ้ย ลูกค้าเรานะแบบไม่เตรียมตัวเลยเรื่องเยอะ เดี๋ยวรอน้องจัสมินกัน ไม่ใช่ช่าง <laughs> ลูกค้าเราไม่เตรียมอะไรเลยไม่กงไม่กันคิ้วอะไรมาให้เราเลยบ่น
ไม่พูด
มัน
ตามใจ
มันมันมันเข้าไปกันเยอะเลยเหรอ
แสนคนต่อวันอะ
เข้าไปทำอะไรกันนะ
ก็อีแทวอนไงมันดังไงเลยวันเทศกาลฮาโลวีนเขาจะไปที่อีแทวอนไง
แม่บอกหนูแล้วว่าอย่าไปไปอะไรแบบนั้นนะลูกจำไว้ เข้าใจไหมคะ อย่าไปนะคะลูกเข้าใจไหมคะลูก อะไรที่มันเป็นคนเยอะๆแออัดอะลูกอย่าเข้าไปเข้าใจไหม
มันเป็นถนนน่ะแล้วแบบ
นั่นแหละ
คนมันมันเหมือนถนนแล้วคนเขาก็ไปเดินไง
ก็นั่นแหละแม่ถึงบอกว่าอย่าไปเรามันเกิดอะไรขึ้นมานะ ตายลูก ไปดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตดิลูกเลี่ยงได้ก็อย่าไปไปไม่ต้องไปหรอก มัน มันมันบางทีมันสมมุติว่าคนมันตกใจนิดนึงใช่ไหมลูกมันจริงๆมันไม่มีอะไรหรอกมันตกใจมันก็วิ่งเหยียบกันไงใช่ไหมจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก คนมันก็จะตกตกตกใจแตกตื่นกันมันก็จะตามตามตามกันอย่างเงี้ยลูก เมื่อคืนน้องก็ไปปาร์ตี้กับที่โรงเรียนนะคะ ก็กลับมาประมาณสี่ทุ่มนะคะ เช้าวันนี้นะคะเป็นวันฮาโลวีนนะคะ น้องก็แต่งชุดนี้นะคะ ไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาก็นักเรียนนะคะเขาก็จะแต่งชุด เอ่อแล้วแต่ที่อยากจะใส่อะค่ะในวันฮาโลวีนนะคะ จะเป็นผีก็ได้หรือจะเป็นเอ่อ ตัวละครในหนังใน เอ่อในการ์ตูนหรืออะไรแบบนี้เป็นสัตว์อะไรก็ได้นะคะ แต่งไปที่โรงเรียนนะคะ ไปสนุกกับเพื่อนๆนะคะ
แสดงว่าเรียนถึงบ่ายเหรอ
ประมาณนั้น
แล้วก็มีกิจกรรม
อืม
แล้วสรุปวันนี้จะไปกับเพื่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ดูก่อนถ้าการบ้านเยอะก็ไม่ไป
อืม เป็นชุดสิงโตของแม่ ทำไมไม่ใส่เป็นแม่นาคไปโรงเรียนล่ะลูก แม่นาคอุ้มเด็ก
เออเพิ่นแต่งเป็นแม่นาคอะ
โอ้เห็นเขาแต่งเป็นแม่นาคกัน ไป
อืม อ่า
จุ๊บสิงโต บ๊ายบาย
ไม่เห็น
หางห้อยจ้ะ หาง ตึ๊กตึ๊ก
ตกใจหมดเลย
อะไร
นึกว่า
ดูหางสิแกว่งไปแกว่งมา
หลังจากที่น้องจัสมินเลิกเรียนนะคะ เขาก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนนะคะ ก็เลยชวนกันมากับคุณแม่มิกินะคะ
เธอทำให้ฉันตกใจนะรู้ไหม
ก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆในวันนี้นะคะ วันฮาโลวีนนะคะ ก็จะจะทำอ่า trick or treat นะคะ ก็คือการมาน็อกที่ประตูบ้านของคนที่อยู่แถวๆนี้นะคะ แล้วก็เขาก็จะให้ลูกอมขนมกับเด็กๆนะคะ เราสังเกตได้จากบ้านไหนที่เขาจัดมีไฟนะคะ แล้วก็จัดหน้าบ้านแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปน็อกประตูแล้วก็ไปขอขนมลูกอมเขาได้นะคะ แต่ถ้าบ้านไหนเขาไม่ได้เล่นด้วย เขาไม่ได้จัด คือเขาก็จะปิดไฟนะคะ เราก็จะรู้ได้นะคะว่าบ้านไหนเล่นหรือไม่เล่นนะคะ ก็เป็นประเพณีของวันฮาโลวีนนะคะ ของคนยุโรปของคนตะวันตกนะคะ แล้วก็ประวัติของฮาโลวีนทุกคนก็ลองไปดูนะคะ ว่าเป็นยังไงทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ ก็สนุกสนุกนะคะ ก็พาน้องจัสมินมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็พอช่วงสองทุ่มกว่าก็กลับกันนะคะ ก็ไปแวะทานเอ่อ แมคโดนัลล์กันนะคะ <laughs> แล้วก็เข้านอนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวัน ฮาโลวีนแล้วก็ในทุกๆวันนะคะ Happy Halloween ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็มาจบที่แมคโด